สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องสุขุทุกคนครับ มื้อนี้พอกับผม บรรจงFamily ครับผม วิถีในภาคอีสานบ้านเฮาคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันหยุดเนาะครับเนาะวันหยุด สิสงกรานต์นะครับ วันหยุดหยุด สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกพุ่นแหล้วครับหยุดหลายมื้ออยู่พี่น้อง นี่พาพี่น้องมา ตีมิมครับพี่น้องพอแล้วครั้งหนึ่งอยู่ นี่นะครับอันนี้เคยมีแล้วพี่น้องแต่ว่ามันคือสิบุหนีมันอยู่คือเก่าครับเดี๋ยวสิ จัดการมันด้วยพี่น้องน้ำหวานคือสิใหญ่อยู่ครับ เดี๋ยวเอาไปลุ้นกันเนาะครับเนาะ ถ้าว่าเบิ่งค้อนแล้วค้อนใหญ่ๆพี่น้องสิมีตัดได้บ่บุนี่ เดี๋ยวเฮากะไปลุ้นกันเนาะครับพี่น้อง โอเคครับผมไป อยู่ในไหนหุ่นล่ะครับ นี่แหละครับผม อังใหญ่อยู่พี่น้องมันอยู่ในไหนครับผม โอ้ค้อนใหญ่ๆพี่น้อง น้ำหวานเต็มดีอยู่ครับ ปฏิหังใหญ่อยู่ตา เอาอยากจังน้อยเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวขอเวลาสักครู่เนาะครับเนาะ เอาอยากเติบอยู่พี่น้อง โอเคครับขออนุญาต จัดการเลยเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับผม โอเคครับผม เรียบร้อยครับ น้ำหวานใหญ่อยู่พี่น้อง ครับ ด่างแตกเบิดพี่น้อง <laughs> เอาออกมายากครับ สวยงามอยู่ครับผมมันเป็นผึ่งไม้ครับผมยิ้มยิ้มไม้ครับ โอเคครับพี่น้อง เสร็จสมบูรณ์แล้วครับเนาะครั้งแรก โอเคครับผมเราไปหาต่อเลยพี่น้องเด้อ สวยสวยพี่น้องสวย น้ำหวานปิดดีครับ ใหญ่พร้อมพี่น้อง โอเคครับผม รังแรกสวยๆเลย ครับผม มาพอกันอีกครั้งหนึ่งแหละพี่น้อง อยู่ข้างทางเลยครับข้างถนนไงครับผม ทั้งกะโอเคอยู่พี่น้อง ครับ ต่ำๆเลยพี่น้อง กะโอเคอยู่ครับน้ำหวานกะพอมีเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลย อากาศกะครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นมิมผึ่งมาอยู่พี่น้อง น้ำหวานบ่หลายปานใดครับ อยู่ได้อาทิตย์เดียวหนึ่งหว่าครับ พอมีอยู่พี่น้อง มันท่านได้มีด่างอยู่ครับมันท่านได้มีลูกเลยครับ กำลังวางลูกลงไป สวยๆครับพี่น้อง หมิ่มไหมครับเป็นหมิ่มไหมเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเอาด่างออกเลยพี่น้อง โอเคครับ เรียบร้อยครับครั้งที่สอง น้อยๆครับแต่ว่าน้ำหวาน ถือว่าใส่ได้อยู่พี่น้อง โอเคครับผมไปต่อเลย ครับผม พาพี่น้องมาเบิ่งหมิ่มห้างนี้ครับ มังกรมันพี่น้องมันจับคือเผิงไงเลยครับ อันนี้ห้างที่สามครับ อย่างมาดูเลยพี่น้องอย่างมาไกลแล้วครับ ผมบ่รู้ว่าสิเอาแบบไหนเด้อพี่น้องบัดที่นี่ น้ำหวานมันอยู่ฝากทั้งคนแหละครับ ใช่เบิ่ง บ่ครับ ทั้งใหญ่อีหลีพี่น้องใหญ่คักใหญ่เนี่ย เอายางยากเลยพี่น้องเอ้ย โอเคครับผมเดี๋ยวผมหาวิธีก่อนเนาะครับเนาะ พวกเขายากอีหลีพี่น้อง โอเคครับผมโอเคครับพี่น้อง อุ้ยเอาจนได้ครับ ข้อผมนี่ฟันค้อนดีครับมันแตกครับ ไอ้งาใหม่มันแตกเครื่องพอดีพี่น้องมันเลยฟันได้ครับ เห็นบ่ เอ้ยเจ็บผมสิบ่มีดมานํครับ เห็นบ่ครับพี่น้องผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับ ค้อนใหญ่ดีครับพี่น้องต้ำแขนมาเลยครับ เบิ่งครับมันเห็ดหั่งเห็นบ่ครับ แปลกว่าพี่น้อง ครับหั่งบักใหญ่เลยพี่น้อง สำเร็จจนได้เนาะพี่น้องอู้ย ผมหัวจะเห็นนี่แหละครับมิมเฮ็ดทั้งแบบนี้ครับค้อนใหญ่ดี ประมาณก็สิได้หลายเติบอยู่แล้วครับปิดทุกตาเลยแต่ว่ามันค้อนมันใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าสุดยอดแล้วครับเอาได้เบิ่งครับทางมันครับ นี่ครับ ทางใหญ่ดีพี่น้องครับ อยู่กลางกอไผ่เลยพี่น้อง ผมเห็นไว้ได้โดนแล้วล่ะครับแต่ว่าผมตอนแรกมันที่บ่มีน้ำบ่มีน้ำหัวมันขึ้นมาน้ำใหม่มันที่เป็นแค่ ด่างซื่อๆผมเลยปล่อยไว้สองอาทิตย์แล้วล่ะครับ เลยกลับมาเบิ่งอีก คือว่าพอได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับผมโอ้ขอโชคดีเติบอยู่พี่น้องผมเอามีดมานำผม คิดเพื่อไว้ว่า จังสี่แหละครับคันมันค้อนใหญ่มันฟันยาก ก็เลยเอามีดมานำครับ มีดคู่ใจพี่น้อง โอเคครับผมสำเร็จครับผมห้างใหญ่พร้อมพี่น้องห้างนี่ โอเคครับยางมา โอ้ขี่รถเลาะ ไปสามสี่บ้านพี่น้องมีแต่ห้อยเขาเอาครับมิม มื่อนี้ก็ ยางมาผู้ครับทั้งโขกทั้งน้านี่แหละครับ ก็ที่พอทำนี่ก็พี่น้องสรุปผลงานอีกจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับมื่อนี้ครับ เครื่องมือครับผม <laughs> ตีมิมเครื่องมือครับว่าออกมาตั้งสองโมงสามโมงเช้าพี่น้อง ได้แค่นี้แหละครับผมมือนี้ โอเคเนาะพี่น้องเนาะหัวน้ำหวานใหญ่ๆเลยครับคุณ อู้หางนี่ก็แปลกๆเนาะพี่น้องเนาะเห็นป่ะครับค้อนครับใหญ่ป่ะครับ คุณครับซ้ำสามนิ้วผมสี่นิ้วผมเลย โอเคครับพี่น้อง ก็ฝากไว้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ Bronjong Family ครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำเด้อพี่น้องเด้อ โอเคครับผมสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ